สวัสดีครับ วันนี้ก็สิพามาเมืองดอกไม้ไฟนะครับ อยู่วัดเป่ง สังสรรค์ จุดฉลองนะครับ งามบ่ครับพี่น้อง ซูมให้เมืองได้ใกล้ๆ ก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของการจุดพลุ ก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับ ในส่วนตรงนี้ วันนี้ก็จุดไปสามครั้งแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่เขาร่วมฉลองถวายอุโบสถนะครับ อาจจะมีเสียงดังรบกวนชาวบ้านนิดนึงก็ขออภัยนะครับ ในส่วนตรงนี้เพราะว่าผมก็ ถ่ายคลิปไว้ดูนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ สั้นๆนะครับ เล็กๆน้อยๆ